ครบเครื่อง เรื่องฟาร์ม รู้ลึก รู้จริง เรื่องคนทำฟาร์ม
สวัสดีครับ วันนี้ กัปตันฟาร์มวากิวนะครับก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้รับทราบความเป็นมาเป็นไปในธุรกิจ ของโคเนื้อวากิวของเรานะครับ
กัปตันฟาร์มวากิวนะคะสถานที่ตั้งของฟาร์มเรานะคะอยู่ที่อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ที่มาของการริเริ่มของการเลี้ยงวัวนะคะมันเกิดเหตุจากการที่เจอวิกฤตของการทำมาหากินของเราในอาชีพที่เราทำอยู่นะคะมันไม่ลื่นไหลหรือเกิดมันไม่เกิดสภาพคล่องเราก็เลยมองทิศทางว่า เราจะต้องมองหาอาชีพเสริมที่เป็นรูปเป็นร่างของเราเพื่อที่จะดำเนินอา อาชีพในการดำเนินชีวิตว่าทำยังไงถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราก็เลยมองไปที่ วัวนะคะวัวเพราะเราให้ชาวบ้านให้พี่น้องเราเลี้ยงวัวเราก็เลยเก็บวัวต้นนั้นมาเพื่อที่จะต่อยอดทีนี้การเลี้ยงวัวของเราพอดีมันมันมี ผลตอบแทนที่ดีเราก็เลยมองไปว่าเราจะต้องศึกษาเราก็เลยพยายามที่จะไปศึกษาหาความรู้ตามสหกรณ์ต่างๆนะคะเหมือนสหกรณ์หนองสูงหรือสหกรณ์โพนยางคำหรือว่านครพนมบีฟที่มีแหล่งเลี้ยงวัวที่ที่ใหญ่ๆเราก็เลยได้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะจะเริ่มขยายพันธุ์วัวจนกระทั่งถึงปีห้าสองเราได้ รู้จักกับคุณหมอเบียร์นะคะสุรินยสัตว์ท่านได้แนะนำว่าเราควรที่จะเอาวัววากิวมาเลี้ยง ทีแรกใหม่ๆแรกๆเราก็ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยวัววากิวมันสีดำ มันไม่ตอบโจทย์นะเราชินอยู่กับบรามันกับชาโรเล่นะคะเราก็เลยไม่มั่นใจแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเรากล้ากล้าที่จะลองเราก็เลยรับวัวจากคุณหมอเบียร์มาเลี้ยงนะคะ หนึ่งตัวนะคะจนกระทั่งได้เชือดแล้วก็ผลปรากฏว่า เราเลี้ยงวากิวคนแรกของจังหวัดสุรินทร์แล้วได้เชือดตัวแรกของจังหวัดสุรินทร์ผลปรากฏว่าเราได้สัมผัสกับเนื้อวัวที่เราเลี้ยงนี่เราเราได้ชิมเนื้อวัวตัวนั้นแล้วเราได้เห็นเกล็ดไขมันแทรกของตัวนั้น
ครับก็หลังจากที่เราได้ทดลองเลี้ยงโคสายพันธุ์ไทยวากิวแล้วก็ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจเราก็เลย มีความคิดอยากจะส่งเสริมให้พี่น้องใน ท้องถิ่นอำเภอขวาวศรีนครินทร์ได้ ปรับปรุงสายพันธุ์มาเป็นสายพันธุ์ไทยวากิวจึงมีการที่เริ่มให้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราใช้ชื่อว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปศุสัตว์คุณภาพโควากิวตำบลขวาวศรีนครินทร์นะครับซึ่งได้จดทะเบียนถูกต้องตามที่เกษตรอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วได้ดำเนินธุรกิจมาตอนแรกก็จัดตั้งกันมาก็มีสมาชิก สามสิบ คน สามสิบ รายนะครับปัจจุบันก็มีถึง เจ็ดสิบ ราย กลุ่มวิสาหกิจนี้ก็ปัจจุบันก็ผลิตโคต้นน้ำส่งให้ฟาร์มของเรา กลุ่มเกษตรกรก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับเติบโตมาอย่างดีได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ ตอนนี้เราเราเปิดกว้างถึง รับสมาชิกทั้งจังหวัด
คุณหมอเบียร์ก็แนะนำให้เราใช้อาหารเบทาโกร เราก็เลยเอาอาหารเบทาโกรมาใช้ ในขณะที่ใช้ของเบทาโกร เราก็ยังไม่ละเลิกที่จะใช้อาหารที่ราคาถูก เพราะว่าเราในความรู้สึกของเราเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีตังค์นี่นาเราเจอวิกฤต ผลปรากฏว่าเราเลี้ยงอของคุณหมอเลี้ยงวัววากิวของคุณหมอแล้วเนี่ย สวยขนเป็นมันเงาแล้วแต่พอณถึงวันเปรสภาพที่เราเอาไปเชือดที่ผลปรากฏว่าหน้าตัดสวยลายไขมันสวยมาก แล้วก็เนื้อรสชาติอร่อย เราก็เลยพุ่งประเด็นไปที่ว่ามันได้สิ่งนี้สิ่งนี้มาได้ความ อ้วนความฉ่ำของเนื้อ แล้วก็ลายไขมันแทรกของเนื้อ มันต้องมีส่วนมาจากการเลี้ยงดูด้วยอาหารของเบทาโกร ซึ่งมันแตกต่างจากการที่เราใช้อาหารผงเลี้ยงวัวตัวอื่น เราก็เลยเลือกที่จะใช้ของเบทาโกร แล้วบังเอิญประจวบเหมาะที่ คุณหมอเบียร์ท่านได้ เชื่อมโยงเครือข่ายให้ในเครือของเบทาโกร เอาอาหารมาให้เราทดลองที่ฟาร์มนะคะ โดยทดลองวัว
สิบสองตัว
ของสายพันธุ์วากิวนะคะ สิบสอง ตัวด้วยกัน ก็อยากให้ใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบ หรือว่า สัดส่วนสัดส่วนที่เขาปรุงแต่งเข้ามาในตัวอาหารของเบทาโกรเนี่ยเขาคัดสรรจริงๆ เขามีความจริงใจกับเกษตรกร เพราะงั้นคนที่ใช้ของอาหารของเบทาโกร พึงพอใจในคุณภาพของเบทาโกรว่า ต่อให้ราคาแพงกว่า แต่ว่าผลที่ตอบแทนน่ะสูงสูงกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ก็ก็อยากทิ้งท้ายให้เกษตรกรได้ได้นึกถึงตรงนี้ด้วยว่า อาของถูกจะให้ดี ไม่น่าจะมี ก็อยากให้เกษตรกรได้เลือกใช้ของเบทาโกรนะคะ
ในฟาร์มเราที่เกี่ยวกับปศุสัตว์การเลี้ยงโคเนี่ยโดยเฉพาะโคขุนเนี่ย นะหลังจากเราได้รับวัวมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการ ตอนการ บำรุงการถ่ายพยาธิและก็การดูแลรักษา การเจ็บไข้ได้ป่วยของวัว เพราะนั้น เมื่อเราจำเป็นจะต้องใช้ยาพวกนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปที่สุรินทร์ยาสัตว์ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของเครือเบทาโกรโดยเฉพาะเรื่อง ยาถ่ายพยาธิยาลดไข้พวกนี้ซึ่งเป็นเวชภัณฑ์ที่ เบทาโกรมีจำหน่ายเราก็ ไปบอกอาการไปเล่าอาการให้คุณหมอฟังคุณหมอก็จะจัดมาให้เราซึ่งทุกตัวก็สุขภาพดีแล้วก็เจริญเติบโตตามเป้าหมายที่เนี่ยซึ่งตรงนี้เวชภัณฑ์หลายอย่างที่เราใช้อยู่ของของเบทาโกรเนี่ยก็สามารถช่วยกันในการรักษาและป้องกันโรคได้เป็นอย่างดี
หลังจากที่เราได้ใช้อาหารของเบทาโกรนะคะในในสูตรของอาหารโคขุนและโคแม่พันธุ์ ที่เราเอามาใช้นะคะโดยเฉพาะวัววัวขุนนะคะศูนย์ศูนย์เก้าที่คุณหมอแนะนำนะคะ เราพึงพอใจในความเจริญเติบโตของวัวนะคะว่าอาหารของเขามีคุณภาพจริง แล้วการที่จะดูแลการจัดการเรื่องการดำเนินการในฟาร์มนะคะเราก็ต้องพึ่งพาเวชภัณฑ์นะคะในการที่จะช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ได้คำแนะนำจากคุณหมอท่าน ให้ทีมงานมาสักประมาณ สามถึงห้า คนในแต่ละครั้งรวมทั้งคุณหมอด้วยนะคะ ท่านมาแวะเยี่ยมเยียนฟาร์มเราอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็แนะนำเรื่องอวิธีการการใช้ยานะคะเรารู้สึกว่ามี มีความสุขใจที่ได้พบได้ได้คุยกับเครือข่ายของเบทาโกรนะคะที่เข้ามาดูแลเรารวมทั้งคุณหมอด้วยที่ที่ท่านมีน้ำใจแล้วก็ช่วยดูแล โยงใยฟาร์มเรามาตลอดนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้อาหารของเบทาโกรนะคะ ก็มีทีมงานนะคะทีมงานแล้วก็มีคุณหมอแวะเวียนมาดูแลเราตลอดเลยนะคะรวมทั้ง แนะนำในเรื่องของสูตรอาหารแล้วก็เวชภัณฑ์ของ เบทาโกรนะคะว่า ดูแลการจัดการ เลี้ยงสัตว์แบบไหนถึงจะเจริญเติบโตได้ดีควบคู่กับ อาหารที่มีคุณภาพของเบทาโกรด้วยนะคะเรามั่นใจและพอใจกับสินค้าของเบทาโกรเลยนะคะ รู้สึกว่าประทับใจทั้งในตัวของผลิตภัณฑ์และตัวของ พนักงานบุคลากรที่เข้ามาดูแลการจัดการในฟาร์มของเราก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการดูแลนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำฟาร์มด้วยนะคะ